ครับก็ดัชนีความเชื่อมั่นประจำเดือนสิงหาคมนะครับปี 2557 นะครับเราทำการสำรวจกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 2,252 ตัวอย่างนะครับก็กระจายตามเพศอายุแล้วก็พื้นที่ต่างๆนะครับโดยในวันนี้นะครับก็จะมีปัจจัยบวกก็คืออันแรก พลเอกประยุทธ์นะครับจันทร์โอชาเนี่ยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 นะครับพร้อมกับมีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเพื่อเข้ามาบริหารประเทศอันนี้ถือเป็นปัจจัยบวกอันดับที่1นะครับ อันดับที่2ก็คือการที่กนง.เนี่ยมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ 2% ต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนภาครัฐในการปฏิรูปเพื่อยกระดับศักยภาพของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางสภาพัฒน์เองเนี่ยมีการคาดการณ์ในปีหน้าว่า GDP หรือว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยน่าจะมีอัตราการขยายตัวได้ 3.5 ถึง 4.5 ซึ่งมีการขยายตัวมากกว่าในปี 2557 นี้นะครับโดยทางสภาพัฒน์เองก็คาดว่าการส่งออกเนี่ยคาดว่าจะขยายตัวได้ถึง 5-7% นะครับอันนี้ถือเป็นปัจจัยสนับสนุนอันดับ3นะครับเพราะอันดับ4เนี่ยก็คือจากช่วงของเดือนที่แล้วนะครับเราพบว่าการปรับลดระดับราคาน้ำมันขายปลีกเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ ลดลงถึง2บาทถึง2บาท43สตางค์นะครับต่อลิตรเลยนะครับโดยเป็นเรื่องของการลดราคาน้ำมันขายปลีกแก๊สโซฮอล์91เนี่ยปรับลดลงประมาณ 2.43 บาทนะครับจากระดับ 40.23 บาทมาอยู่ที่ 37.80 บาทต่อลิตรแล้วก็ออกเทน 95 ก็ปรับลดลงนะครับ2 บาทจาก 37.28 บาทมาอยู่ที่ 35.7 บาทนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนั้นปรับตัวดีขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้ว SET Index ก็ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ รวมทั้งค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังคงมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะคงที่ก็คืออยู่ที่32 บาทนะครับก็ยังคง อยู่ระดับนี้นะครับในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนปัจจัยลบนะครับเราจะพบว่าอันดับที่1เลยก็คือการที่สภาพัฒน์ออกมาประกาศปรับประมาณการตัวเลขในปีนี้นะครับที่ลดลงนะครับจาก 1.5% ถึง 2.5% ลงเหลือแค่ 1.5 ถึง 2% นะครับทั้งนี้เองเนี่ยสภาพัฒน์ให้เหตุผลหลักก็คือการส่งออกนะครับที่คาดว่าจะต่ำกว่าที่คาด ตั้งไว้เดิมนะครับแล้วก็ปัญหาทางการเมืองที่ยืดเยื้อนานกว่า 5 เดือนที่ผ่านมาอันนี้ถือว่ายังคงเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงปีนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกในประเทศนะครับก็ยังมีการขยับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง 0.14 บาทจากเดิมที่อยู่ที่ 29.85 ก็มาอยู่ที่ 29.99 นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับปัจจัยลบอันต่อมาก็คือเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยนะครับที่หลายคนมองว่าสัญญาณน่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยสัญญาณเริ่มปรับตัวติดลบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการส่งออกเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ 18,896.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงร้อยละ 0.9 นะครับส่วนนำเข้าเองก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไงก็ตามมูลค่าการนำเข้าก็ยังคงสูงกว่าการส่งออกทำให้ดุลการค้าของไทยเนี่ยกลับมาขาดดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ 1,102.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเราดูในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาของการส่งออกนะครับเราก็จะพบว่าอัตราการขยายตัวของการส่งออกก็ลดลงนะครับอยู่ที่ 0.4% นะครับแล้วก็นำเข้าก็ลดลงเช่นเดียวกันถึง 12.5% นะครับแล้วก็ดุลการค้าของไทยเองก็ขาดดุลอยู่ที่ 865.5 นะครับเป็นการขาดดุลสะสมต่อเนื่องกันมาตลอดทั้งปีนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจากการที่การส่งออกมีการสถานการณ์ของการชะลอตัวลงก็แสดงว่าสัญญาณของการส่งออกนั้นยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่นะครับก็ยังคงมีสัญญาณที่ไม่ชัดเจนอยู่นะครับ ปัจจัยลบต่อมาก็ยังคงเป็นผลนะครับที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับที่ทรงตัวอยู่ในระดับต่ำโดยเฉพาะข้าวยางพาราแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยบางพื้นที่นะครับเกิดภัย แล้งนะครับที่เกิดขึ้นมาหรือว่าไม่ก็จะเป็นในเรื่องของอุทกภัยนะครับนอกจากนั้นแล้วผู้บริโภคมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาค่าครองชีพและก็ราคา สินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นอันนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่เป็นตัวบั่นทอนเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่เหมือนจะฟื้นตัวดีขึ้นแต่หลายคนก็ยังคงมองว่ามันยังคงมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่ไม่แน่นอนนะครับกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของประเทศไทยได้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยลบทั้งหมดนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับทั้งปัจจัยลบและปัจจัยบวกเนี่ยน้ำหนักที่เกิดขึ้นเนี่ยปัจจัยบวกจะมีผลมากกว่าปัจจัยลบในช่วงที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมนั้นปรับตัวดีขึ้นนะครับติดต่อกันเป็นเดือนที่4ก็คืออยู่ที่ 70.1 จุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวสูงขึ้นในรอบ 13 เดือนที่ผ่านมานะครับหรือในรอบปีกว่านะครับเช่นเดียวกันกับดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโอกาสในการหางานทำนะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นอยู่ที่ 73.6 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รายได้ในอนาคตก็อยู่ที่ 96.4 จุดนะครับก็ถือว่าสูงขึ้นเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ความเชื่อมั่นไม่ว่าเศรษฐกิจโอกาสในการหางานทำแล้วก็ในเรื่องของรายได้เนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นโดยรวมในเดือนสิงหาคมนะครับก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 4 เช่นเดียวกันก็คืออยู่ที่ 80.1 จุดนะครับในเดือนสิงหาคมแล้วก็โดยเป็นผลมาจากการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในอนาคตเป็นสำคัญนะครับที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ 86.6 จุดนะครับเช่นเดียวกับในปัจจุบันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 60.4 จุดมาอยู่ที่ 62.0 จุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่ทำให้ความเชื่อมั่นของประเทศไทยนั้นในเดือนสิงหาคมปรับตัวดีขึ้นนะครับถ้าเรามาดูแยกตามภูมิภาคเราจะพบว่าในเขตที่มีการปรับตัวมากที่สุดนะครับหรือมีความเชื่อมั่นมากที่สุดหรือกลับมามากที่สุดได้แก่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 2.4 จุดด้วยกันนะครับเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งกรุงเทพและตะวันออกนั้นเป็นเขตในเรื่องของ เขตเศรษฐกิจของประเทศไทยที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านภาคการเงินหรือบริการก็จะอยู่ใน2ภาคนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กินสัดส่วนสูงรองลงไปก็คือจะเป็นทางด้านของภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคใต้ส่วนภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีการปรับตัวที่ไม่ได้สูงเท่ากับทางด้านของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าเรามาดูส่วนของภาวะการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับเราจะพบว่าในเรื่องของการซื้อรถยนต์คันใหม่ในเดือนสิงหาคมหลายคนก็มองว่าช่วงนี้มีความเหมาะสมที่จะมีการซื้อรถยนต์คันใหม่เพราะว่าโปรโมชั่นหรือว่าเรื่องของการกระตุ้นยอดขายของบริษัทรถยนต์นั้นเริ่มออกมามากขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะเริ่มที่จะมีการมองหารถนะครับนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของการซื้อบ้านก็ยังคงมีสัญญาณของการมองว่า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตัวเลขเองก็ยังไม่ถึง100เพราะฉะนั้นความเหมาะสมอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมมากนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับส่วนดัชนีความเหมาะสมในการซื้อใช้จ่ายในการท่องเที่ยวเราก็จะพบว่าในสิงหาคมนั้นก็สัญญาณก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับอยู่ที่ 81.6 จุดนะครับซึ่งยังไม่ได้ถือว่าเป็นในช่วงของการท่องเที่ยวหลักนะครับ ในการ ทำธุรกิจเองนะครับในเดือนสิงหาคมก็สัญญาณก็ปรับตัวดีขึ้นอยู่ที่ 67.4 จุดนะครับก็สัญญาณก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ว่าหลายคนก็มองว่าอาจจะรอดูสถานการณ์เรื่องของความชัดเจนของนโยบายของรัฐบาลก่อนที่จะทำการลงทุนนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามหลายคนก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ทุกอย่างค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับก็จะเหมาะสมกับการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ขอรอดูนโยบายนะครับ ส่วนภาวะทางด้านของสังคมเองนะครับเราจะพบว่าในเรื่องของดัชนีความสุขนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าในช่วงนี้เนี่ยคนก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ 94.5 จุดนะครับก็ ใกล้เคียง 100 นะครับแต่ว่าในอนาคตเองเนี่ยหลายคนว่าหลังจากที่เรามีรัฐบาลหลังจากที่สถานการณ์การกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของงบประมาณต่างๆเรื่องของการดูแลค่าครองชีพนะครับที่รัฐบาลจะออกมาเนี่ย หลายคนก็เชื่อว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นและก็มีความสุขขึ้นนะครับทำให้ความเชื่อมั่นในอนาคตในเรื่องของดัชนีความสุขในอนาคตเนี่ยขยับปรับตัวดีขึ้นนะครับอยู่ที่ 102.9 จุดนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณของความสุขของคนเริ่มที่จะกลับมานะครับเป็นปกติในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยภาวะของค่าครองชีพเองจะเห็นได้ว่าดัชนีก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากว่าทาง รัฐบาลหรือคสช.เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลค่าครองชีพของประชาชนแต่ก็ยังเป็นสัญญาณที่ยังคงไม่ได้กลับมาอยู่ภาวะปกติแล้วก็ยังคงต่ำกว่า100พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยประชาชนก็ยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพอยู่ณปัจจุบันที่มันยังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่อาจจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นปัญหาทางด้านสังคมเนี่ยหลายคนก็มองว่าเริ่มที่จะกลับมามีทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่มีการปรับตัวลดลงนะครับไปก็แต่ว่าก็ยังคงต่ำกว่า100หลายคนก็ยังคงอาจจะ เชื่อว่ามีการแก้ไขแต่ว่ายังไม่ได้แก้ไข เต็มกำลังความสามารถที่เขาคาดหวังไว้นะครับส่วนสถานการณ์ทางด้านการเมืองนั้นจะเห็นได้ว่าตัวกราฟเองเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ ความเชื่อมั่นในอนาคตนะครับก็เริ่มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณของสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยประชาชนเริ่มที่จะ ให้มองว่าเริ่มที่จะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับในเดือนสิงหาคม หลังจากที่มีนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับที่มีการแต่งตั้งขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่การเมืองเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นที่คนเขามองนะครับนั่นก็คือผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่น ทั้งหมดของเดือนสิงหาคมครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็คือถือว่าปรับตัวดีขึ้นนะครับข้อสังเกตที่เราเห็นได้ชัดก็คือความเชื่อมั่นเนี่ยยังดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็คนก็ยังมีความหวังในอนาคตข้างสูงนะฮะถ้าดูตัวเลขโดยรวมๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าความเชื่อมั่นเนี่ยในหมวดของปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าหมวดของความหวังในอนาคตเนี่ยจะสูง สัญญาณที่เราเห็นคือหลังจากที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยคนจะมีความหวังในอนาคตนะครับ แล้วก็คนก็จะมีความรู้สึกว่าภาพเศรษฐกิจณเดือนที่เราถามเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเพราะในช่วงแรกๆที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยความเชื่อมั่นนั้นจะเพิ่มเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับต่อเดือนเนี่ยบางที 3-4 จุด นะครับโดยเฉพาะยิ่งการคาดหวังในอนาคตเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่ในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคนก็จะรู้สึกว่าราคาพืชผลทางการเกษตรก็คือตอนนี้ข้าวเนี่ยกลับมาตกอยู่ 8,000 บาทนะครับ จากช่วงที่ผ่านมาที่อยู่ที่ประมาณ 8,500 นะครับ แล้วก็ยางพาราก็ป้วนเปี้ยนแถวประมาณ50 บาทต่อกิโล เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าคนรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าจริงๆเนี่ยหรือเศรษฐกิจ ในภาพแห่งความเป็นจริงเนี่ยไม่ค่อยได้เติบโตโดดเด่นอย่างที่เขาหวังหรือเขาคาด สังเกตจากความเชื่อมั่นเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยยังป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถว 60 นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของตัวเลขที่ต่ำกว่าไตรมาสที่ 1 ของปี 2556 หรือว่าไตรมาสที่ 2 ของปี 2556 คือเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่งฟื้นกลับมาเล็กๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาวะปัจจุบันเนี่ยก็เลยบอกว่าภาพของตัวเศรษฐกิจมันไม่ได้ ดีอย่างที่เขาหวังไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผลที่บอกไปแล้วหรือว่าการส่งออกที่ แน่นอนว่ายังขยายตัวไม่โดดเด่นแล้วก็ทำให้เป้าหมายการขยายตัวของการส่งออก 3% หรือที่มหาวิทยาลัยการค้าไทยคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบ 1.5 ถึง 2 เนี่ยยากมากแล้วก็เราก็เริ่มเปลี่ยนกรอบว่าน่าจะมีการส่งออกอยู่ในกรอบ 1 ถึง 1.5% ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมีอาการที่ไม่ค่อยดีแล้วก็จีนเศรษฐกิจไม่ฟื้นนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเศรษฐกิจก็ยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของการขึ้นภาษีการค้า ทำให้การส่งออกของไทยที่ไปยังอาเซียนไปยังจีนและไปยังญี่ปุ่นเนี่ยสัญญาณไม่ได้กลับมาฟื้นตัวอย่างโดดเด่น ที่ยังพอใช้ได้คือการส่งออกไปยังสหรัฐกับสหภาพยุโรปซึ่งอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเพราะว่ายุโรปมีปัญหาในยูเครนนะครับแล้วก็มีปัญหากับรัสเซีย เพราะภาพของการท่องเที่ยวที่ยังฟื้นไม่เด่น และก็การเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐที่ดำเนินการไม่ได้เป็นไปตามที่ หวังไว้เดิมก็คือการเบิกจ่ายนั้นค่อนข้างจะช้ากว่ากำหนดและก็จำนวนน้อยกว่า ดังนั้นจึงเห็นว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนท้ายๆและเดือนล่าสุดของเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1.4 จุดเองนะครับ แต่ความหวังเนี่ยยังเต็มเปี่ยมอยู่คือเพิ่มขึ้นประมาณ 1.9 จุดหรือประมาณเกือบ 2 จุด เพราะฉะนั้นก็สังเกตว่าคนยังมีความหวังแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยปล่อยนานไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปแบบนี้เนี่ยความหวังที่เคยหวังไว้เนี่ยคนจะเริ่มชะลอลง แล้วก็จะเริ่มที่จะกลับมาสู่สภาวะความเป็นจริงคือไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย เพราะภาพที่สำคัญที่เราได้ยินจากภาคธุรกิจก็คือว่ายอดขายเนี่ยค่อนข้างจะไม่กระเตื้องนะครับแล้วก็ไม่ได้เพิ่มอย่างหวือหวาแต่ข้อมูลในทางวิชาการทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการบริโภคน่าจะผ่านจุดต่ำสุดและก็ฟื้นขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่มันไม่หวือหวาอย่างที่คิด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นภาพเนี่ยจึงสังเกตว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย เป็นต้นไปจึงเป็นภารกิจสำคัญของครม.ชุดใหม่นะครับที่จะต้องดำเนินการในการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าง ชัดเจน เพราะภาพที่สำคัญไม่อย่างนั้นเนี่ยโมเมนตัมของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีอาการการฟื้นที่ไม่เด่นและทำให้ บรรยากาศของความเชื่อมั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าคึกคักนะครับ แต่ว่าพื้นฐานของความเชื่อมั่นต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเพราะสิ่งที่น่าจะทำให้ภาพเศรษฐกิจไทยในระยะยาวเติบโตได้ดีคือความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองเป็นการทำลายสถิติในรอบ 88 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราสำรวจมาทั้งหมดประมาณ 88 เดือนเนี่ยเราพบว่าทั้งสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน และสถานการณ์การเมืองในอนาคตนั้นทำลายสถิติตั้งแต่ที่เราสำรวจในเดือนมิถุนายนนะฮะ พฤษภาคมปี 2549 ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้ทำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ชี้เห็นว่าการเมืองตอนนี้ต้องถือว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ในรอบ 7 ปี นะครับ 7-8 ปีนะฮะตั้งแต่ปี 2549 นะครับมาจนถึงปี 2500 นะครับ57 ปัจจุบันก็ 88 เดือนนะก็ประมาณเกือบ 8 ปีนะครับ 8 ปีเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่จำเป็นนะครับที่ฉายเห็นว่าถ้าความเชื่อมั่นของการเมืองในอนาคตซึ่งเราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยยังไงเกิน 100 แน่นอนนะครับ เพราะว่าการขึ้นของความเชื่อมั่นการเมืองในอนาคตเนี่ยคนเริ่มมีความหวังว่าการเมืองในอนาคตเนี่ยจะกลับมามีเสถียรภาพเพราะว่ามันจะใกล้ 100 พอมีครม.ใหม่การดำเนินงานของภาครัฐต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าคนจะเริ่มมั่นใจว่าการเมืองเนี่ย จะมีเสถียรภาพสูง ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่ทำให้ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยจะมาลงทุนแล้วก็มาบริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์การเมืองปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งเข้าใกล้ 90 มากขึ้นไปทุกทีซึ่งเราคิดว่าภายในครึ่งปีหน้าเนี่ย ยังไงก็ตามเราคงจะเห็นสถานการณ์การเมืองปัจจุบันที่คนจะรู้สึกว่าเขาสบายใจน่าจะใกล้เคียงประมาณไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 เพราะบรรยากาศเหล่านี้เองเนี่ยจึงทำให้เป็นบรรยากาศที่เข้มแข็งที่ทำให้ตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนถ่ายแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่การขยายตัวในเศรษฐกิจที่มีโอกาสใกล้เคียง 5% ได้ในปีหน้านี่คือภาพนะครับ ภาพต่อมาที่รัฐบาลเองที่เราบอกว่ามหาการค้าไทยบอกว่าน่าจะมีความเข้มงวดแล้วก็จริงจังในเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเพราะว่า นาปีปีนี้เนี่ยเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ราคาข้าวยังป้วนเปี้ยนแถวประมาณ 8,000 นะครับหรือว่า 8,500 ตอนนี้อาจจะเป็นสิงหากันยาแต่ว่าสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์มีราคาชี้นำที่ราคาแนะนำอยากจะให้ข้าวเนี่ยอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000 เนี่ยผมคิดว่าถ้าสามารถดำเนินการได้นะครับ ให้ราคาอยู่ตรงนี้เนี่ยเกษตรกรเองคงจะพอมีกำไร นะครับแล้วก็สามารถที่จะขายข้าวและพอที่จะได้กำไรบ้าง แต่ว่าถ้าบรรยากาศตอนนี้ที่เรามีราคาข้าวส่งออกต่ำกว่าเวียดนามเนี่ยนะครับ นะและท้ายสุดบรรยากาศแบบนี้เนี่ยทำให้ข้าวในประเทศอยู่ที่ 8,000 เนี่ยถ้ายังตรึงนิ่งๆ 8,000 หรือว่าย่อลงไปต่ำกว่าเนี่ยในฤดูนาปีเนี่ยซึ่งจะข้าวคงจะเริ่มทยอยออกมาประมาณนะปลายตุลาเนี่ยไอ้ส่วนนี้มันจะทำให้กำลังซื้อเนี่ยนะครับของประชาชนอาจจะยังแผ่วอยู่ แล้วก็ถ้าราคายางพาราซึ่งคงยังไม่ขึ้นง่ายๆเพราะว่าเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ฟื้นนะครับและสต็อกของโลกเนี่ยยังคงสูงเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่ รัฐบาลเอง ทราบว่าจะมีการเร่งเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่ค้างท่อประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะของโครงการที่ดูจากภาพข่าวก็คือจะไปลงทุนในโครงการแทบทุกจังหวัด ตามเนื้อข่าวเห็นว่าถ้ามีข้อแนะนำคือมีการปรับปรุงอาคารสถานที่ปรับปรุงในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยและมีการจ้างแรงงานในนั้นเช่นไปทาสีตึกนะฮะ หรือไปดำเนินการให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีคุณภาพสะอาดตามีสิ่งที่ดีสวยงามเนี่ย แม้ว่าเป็นการใช้เงินนะครับไปในเรื่องของการบำรุงรักษาแต่ถ้าเงินนั้นกระจายไปสู่ประชาชนในลักษณะของการที่ทุกคนและ ธุรกิจท้องถิ่นเนี่ยได้เงินมันจะช่วยพยุงเศรษฐกิจ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับในการที่จะกระจายเม็ดเงินเนี่ยไปสู่ โดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรที่อาจจะได้เงินจาก ราคาพืชผลทางการเกษตรที่ยังไม่สูงแต่จะได้เงินพิเศษจากการที่ทำงานรับจ้างอะไรบ้างนะครับในช่วงนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเงินเสริมและจะหมุนในระบบเศรษฐกิจในจังหวัดซึ่งก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับแม้ว่าเป็นการกระจายเงินและเป็นโครงการที่ไม่ใหญ่แต่ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยมีโครงการที่ทำให้เม็ดเงินเนี่ยกระจายไปในภูมิภาคเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และถ้าการค้าชายแดนยังคึกคักแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าตัวเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆก็น่าจะมีภาพของการที่ดำเนินการที่จะเป็นตัวเสริมในการช่วยนะครับให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวได้ในกรอบที่เราคิดอยู่ในมหาลัยการค้าไทยก็คือว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 4 น่าจะขยายตัวได้ในกรอบ 5% นะครับแล้วก็จะมีความคึกคักสูงโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเมื่อคสช.เองพิจารณาแล้วว่าอาจจะมีบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับสามารถที่จะยกเลิกกฎอัยการศึกได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเครื่องบินเช่าเหมาลำโดยตรงที่อาจจะอยู่ในพื้นที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆซึ่งอาจจะเป็นภาคใต้หรือภาคเหนือหรือภาคอะไรต่างๆที่มีสนามบินและเป็นการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่บินแบบเช่าเหมาลำนะครับโดยตรงเนี่ยก็ทำให้บริษัทประกันก็สามารถที่จะรับประกันนักท่องเที่ยวที่บินเช่าเหมาลำตรงมาได้และอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาคึกคักในระดับภูมิท้องถิ่นนะครับพื้นที่ที่มีการยกเลิกกฎอัยการศึกและโดยรวมของประเทศเพราะว่าประเทศไทยเองก็มีภาพของความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันในการส่งออกก็คาดว่าน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นภายใต้กรอบที่ธนาคารประเทศไทยบริหารให้ค่าเงินบาทป้วนเปี้ยนแถว32บาทต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเป็นจุดที่พอจะพยุงเศรษฐกิจไทยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่า ภาพของเศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะมีภาพของการที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นได้และน่าจะขยายตัวได้ดีในช่วงของนะครับไตรมาสที่4ก็คือน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 5% เทียบกับไตรมาสที่3ที่เรายังมองว่าน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 3% เพราะว่าเงินของภาครัฐเนี่ยถูกอัดฉีดเข้าไปค่อนข้างน้อยนะครับและสิ่งที่ทางภาครัฐคงจะดำเนินการคือการที่จะบอกถึงโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น นะครับเช่นการจะมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างบางสายของรถไฟไม่ว่าเป็นทางคู่หรือความเร็วสูงหรือว่าความเร็วสูงคงยังนะฮะหรือว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ทำให้เอกชนเนี่ยเริ่มมั่นใจในการให้ลงทุนต่อ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยจึงทำให้มหาลัยการค้าไทยเนี่ยตอนนี้เราปรับประมาณการนะครับในภายในเนาะตัวเลขก็คงยังออกมาทีเดียวสำหรับการคาดการณ์ปีหน้านะครับเราคิดว่าเศรษฐกิจปีนี้น่าจะโตประมาณ 1.5 ถึง 2 จากกรอบเดิมที่เรามองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโต 2 ถึง 2.5% โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่ถ้าการเบิกจ่ายของภาครัฐเนี่ยเบิกจ่ายได้ไม่เร่งพอเนี่ยก็เศรษฐกิจไทยจะขยายตัวใกล้เคียง 1.5% นะครับเพราะบรรยากาศในไตรมาส 4 อาจจะไม่คึกคัก นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเร่งขยายตัวตามเร่งเบิกจ่ายเงินตามแผนเนี่ยเศรษฐกิจไทยน่าจะขยายตัวประมาณ 2.5% สำหรับปีหน้านั้นนะครับเราก็มองเหมือนกับหลายๆค่ายหลายๆคนนะครับว่าเศรษฐกิจไทยควรจะขยายตัวได้ใกล้เคียง 4% แต่ ถ้า มีการลงทุนนะครับอย่างดีแล้วก็เศรษฐกิจโลกกลับมาฟื้นเนี่ยเรามองกรอบเศรษฐกิจไทยน่าจะโตกรอบถึง4ถึง 4.5 4ถึง5และการเติบโตเศรษฐกิจไทย ที่ 5% เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ เพียงแต่จังหวะจากโคนของการขึ้นภาษีแวตเนี่ยนะครับอาจจะมีผลกระเทือนบ้างถ้าขึ้นไปเป็น 10% ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทางการนั้นจะทยอยขึ้นตามที่มีบางฝ่ายเสนอว่าค่อยๆขึ้นแวตจาก 7 8 9 แล้วเป็น 10 หรือว่าจะขึ้นทีเดียวซึ่งคงต้องประเมินขณะเดียวกันเนี่ยการปรับในเรื่องของโครงสร้างของราคาพลังงานนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันเบนซินเนี่ยนะครับหรือว่าโซฮอล์เนี่ยมีราคาย่อลงประมาณ2บาทกว่าๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องดูคือราคาดีเซล ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทยอยปรับขึ้นนะครับแล้วก็ LPG ในภาคการขนส่งเนี่ยคือจะมีการปรับขึ้นเท่าไหร่ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมองว่าการปรับขึ้นถ้าปรับขึ้นเร็วในขณะที่สิ่งยังไม่ฟื้นเนี่ยใน Q4 เนี่ยการปรับขึ้นดีเซลคงจะค่อยไม่น่าจะปรับขึ้นเร็วนะฮะเพราะถ้าปรับขึ้นเร็วเนี่ยจะทำให้เกิดอาการช็อกเพราะว่าดีเซลเนี่ยจะเป็นตัวพลังงานสำคัญเพราะฉะนั้นการที่จะค่อยๆทยอยปรับแล้วก็ค่อยไปปรับตอนเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ากรอบของบรรยากาศเศรษฐกิจโลกณขณะนี้เนี่ยราคาน้ำมันยังไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าที่จะบริหารราคาพลังงานได้ดังนั้นโดยรวมนะฮะผมคิดว่าตอนนี้ภาพเศรษฐกิจไทยนั้นมีความเชื่อมั่นที่ดีขึ้นอันนี้เราเห็นชัดนะครับบรรยากาศความเชื่อมั่นน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับถ้าไม่มีเหตุการณ์สะดุดจากการรบถ้ามีของรัสเซียกับชาติตะวันตก UN อันนี้จะทำให้ความเชื่อมั่นตก เรายังไม่เห็นความเชื่อมั่นตกในวิกฤตอื่นนอกจากมีปัญหาของยุโรปซึ่งอาจจะมีปัญหาจากเศรษฐกิจภายในเองและเป็นที่ทำให้เศรษฐกิจโลกปั่นป่วนนะครับซึ่งตอนนี้เรายังมองไม่เห็นปัจจัยนั้นเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวและก็การส่งออกที่ดีขึ้นและการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลภายใต้ครม.ชุดใหม่น่าจะเร่งอัดฉีดเม็ดเงินได้เร็ว นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าภาพตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยจึงมีพื้นฐานในการฟื้นตัวได้ดีนะฮะปีนี้โต 1.5 ถึง 2 ปีหน้าควรจะโต 4 ถึง 5 สำหรับค่าครองชีพนั้นประชาชนเริ่มมีความรู้สึกผ่อนคลายกับค่าครองชีพดัชนีค่าครองชีพจะเห็นนะครับจาก 60 เป็น 65 ยังรู้สึกว่าค่าครองชีพสูงแต่ผ่อนคลายไปตามสถานการณ์พลังงานที่ปรับตัวดีขึ้นถามว่าคนไทยมีสุขไหมฟังเพลงทุกวันความสุขจะคืนกลับมาสัญญาไว้คนไทยมีความสุขมากขึ้นนะครับในอนาคตเกินร้อยต่อเนื่องมา2 เดือนแล้วเนาะนะฮะหวังว่าทุกคนมีความสุขนะครับ